สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับนี่ครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง วัดวังหิน ตำบลในเมือง อำเภอพิมายจังหวัด นครราชสีมานะพี่น้องเนาะโคราชโคราชโคราชนี่ครับพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวบ่าวตุ้ยเข้ามาป๊าดเข้ามาในงานละคนอาญาเลยพี่น้อง งานบุญประจำปีนะพี่น้องเนาะโอ้สถานที่เดี๋ยวพอตุ้ยสิพาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ที่ผมเว้าจังสิเพราะว่าเพลงพี่น้อง เพลงมันดังแฮงเดี๋ยวบ่าวตุ้ยต้องเว้า อ่าเว้า กบเสียงพี่น้องนี่ครับ โรงทานหลายแฮงพี่น้องเบิ่งเอาคน โอ้โรงทานหลายแห้งหลายแห้งดีผมพี่น้อง สอยดาวกับนี่ครับ โอ้ แจกเสื้อฟรีภาษา โรงทานโรงอย่างสุดยอดเลยพี่น้อง งานประจำปีวัดวังหินครับพี่น้อง บ่าวตุ้ยกับผมท่านรู้ครับว่าวังไหนตั้งไว้ที่เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวคิดว่า ถ้าตั้งในวัดขนาดสิเป็นฟังนี่ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผมสอบถามเพิ่นว่า คืนนี้บัตรราคาหนึ่งร้อยได้พี่น้อง หนึ่งร้อยหรือร้อยเศร้าก็ว่ามั่นใจได้พี่น้องเด้อเดี๋ยว รอรับชมครับ เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิรายงานอีกรอบนึงพี่น้อง นี่ครับ น่าจะเป็นวันนี้แหละพี่น้อง ยังก็เป็นให้จอดรถ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นๆบ่ายๆเพิ่นน่าสิเอาเขี้ยวออกนี่พี่น้อง เป็นตาวัดแตกค่ะ เป็นตาพี่ไม้แตกค่ะพี่น้องสาวหน่อยมากมื้อนี้ นี่ครับหลังจากที่เดินทางมาระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลพี่น้อง เดินทางมาจาก ขอนแก่นนะพี่น้องเนาะ เกาะกลางน้ำบ้านผือนี่ครับพี่น้อง คิดว่าบางนี่แหละพี่น้อง วางตั้งสถานที่หมอลำ จังไหนกับเมื่อคืนนี่ต้องขอบคุณนะ เอฟ ซี แทนนายขมอดได้พี่น้องเด้อ ที่ว่าผมไลฟ์สดแหละพี่น้องได้เมตตาเนาะ บ่าวตุ้ยก็ได้จัดการแล้ว บ่าวตุ้ยก็ได้น้ำครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกความเมตตาสลายขมอดนะพี่น้องเนาะ ยังไม่ท่านเจอแล้วนะพี่น้องถ้าเจอผม ที่ไทยพี่น้องผมอยู่ครับนี่ นี่ครับพี่น้องสถานที่ นี่แหละครับ โอ้เสียงดังเลยเนาะ นี่ครับพี่น้อง วัดวังหินตำบลในเมืองอำเภอปะทายอำเภอพิมาย จังหวัด นครราชสีมาพี่น้อง ผมสอบถามเพิ่นเพิ่นว่าร้อยหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวผมที่ไปเช็คเบิ่งอีกรอบเนาะพี่น้อง นี่ครับสถานที่โอ้ รถอยู่ไหน รถใส ก็สิบ่เข้ามานี่บ่ เข้ามาเลยเข้ามาเลย เรียกเข้ามาเลย บ่เราไปเอิ้นเข้ามานี่แล้วเนี่ย
มันขี้กายไปนี่ละมัน
บอกให้เราเรียกเขานี่ละ อาดผู้สาว นี่ครับพี่น้องอ้าวโซรถเวทีเฮากลับมาแล้วพี่น้อง ฮึบฮึบเออเออนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเขานี่มาหลอด เขามาเลย เขาวันกี่ละ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยลงทานไว้หลายแท้ ไปเนี่ยเขาดีเลยเนี่ย นี่ครับพี่น้อง
มหกรรมดนตรีลูกทุ่งคอนเสิร์ต
โอ้โห
หมอลำดังครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจะให้แสดงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันค่ำคืนนี้แน่นอนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าสามทุ่มตรงนะครับคืนนี้
เขามาเลยละ บอกมาเขามาเนี่ยมันจะไง เขามาเนี่ยจะไงเพราะว่านี่มันต้องเลี้ยวตรงเขามานี่ แมน
ทองตรงนี้มาทำบุญมาร่วมเราตรงนี้
เดี๋ยวโทษนะครับรถเวทีหมอลำมาแล้วให้เข้าเส้นไหนตรงนี้เลยไหม มาตรงมาเลยเนาะครับเพราะว่าตรงนั้นมันยากเนาะ
กระโดดเข้าไม่ได้ครับ
แบบนี้เลย รถเวทีคืนนี้บัตรราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยบาท
ร้อยเดียวนะ
ครับ
หนึ่งร้อยบาทนะครับเนาะเป็นงานประจำปี
งานประจำปีวัดวังหินเพื่อหาเงินสมทบทุนสร้างเมรุหลังใหม่สร้างเมรุเผาศพเพราะเมรุเผาศพหลังเก่าของเรามันเริ่มทรุดโทรมแล้ว
วัดวังหิน ครับผม ก็นี่นะครับนะอ๋อนี่ครับ
ครับผม อ่ะ
เข้านี่เลยเข้านี่เลยเข้านี่เลย
เขาซุ่มนี่เขาทางนี้เขาทางนี้ทางเดียว
แล้วสถานที่ก็ว่างนี่เล่นมาครับตั้งตรงนี้เลยจะหันหน้ามาทางไหนครับ
ครับ หันหน้ามาด้านนี้เลยครับหันหน้าเวทีมานี่เลย
มาทางนี้เลยเนาะ บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วอ๋อเพราะว่าระยะทางไม่ไกลร้อยห้าสิบกว่ากิโลเดินทาง
อ่า
วันนี้ขอให้วัดแตก ขอให้หนึ่งร้อยนะไม่ต้องห่วงอาญาแท้
ครับอ่ะขอให้แตกเถอะเพราะว่าแต่งานวัดเฮาบ่เคยจัดงานมาบ่เคยขาดทุน
เนาะ โอ้บ่เคยจัดเคยจัดงานมาแล้วขาดทุน
ไม่เคยขาดทุน
ไม่เคยขาดทุน
ครับ
โคราชมาทีไรมันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำสาวน้อยมาแล้วนะบอกประกาศนะครับเป็นผลิตนะ
ครับประชาสัมพันธ์ครับท่านที่จอดรถขวางทางครับขอให้ขยับนิดนึงเนาะ
ระวัง ให้ให้ให้
รถขนอุปกรณ์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ให้เพิ่นระวังนะ แล้วที่
จะนำอุปกรณ์มาตั้งเวทีครับขอให้ท่านขยับรถนิดนึง
แมน
อย่ากรุณาจอดรถซ้อนกันครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับรถที่ขนอุปกรณ์เวทีครับ
ระ
การแสดง
ระวังเด้อล่ะระวังรถเด้อระวังรถเด้อ
ครับหรือท่านเดินผ่านไปผ่านมาก็ระมัดระวังด้วยเด้อเด้อเพราะรถของเราเข้ามาแล้วขนอุปกรณ์เข้ามาเตรียมการแสดงครับคืนนี้เจอแน่นอนสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเจอกับน้องอุ๋งอิงแล้วก็
นี่ครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ปาด ปาดคืองามแท้ คืองามแท้ คืองามแท้ ไปออดิชั่นปะร้องร้องเพลงเป็นไหม
หนุ่มหนุ่มวันนี้ครับคืนนี้แน่นอน แล้วก็ตลกดีตลกดังของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคืนนี้เจอกับพ่อแหลม
ร้องเพลงเป็นไหม ไปเป็นนางเอกหมอลำไหม ไปเป็นนางเอกหมอลำไหม
หรือว่าแหลมเนี่ยนะครับน้อยแล้วก็อี้กตลกอีกหลายท่านครับที่ท่านได้ยินเสียงเนาะที่ท่านได้เคยดูเคยชมตรงนี้ครับ
โอ ยมาสวยแท้พี่น้อง นี่ครับพี่น้องลูกสาว ลูกสาวบ่อายุเท่าไหร่อ่ะ สิบหกเองโอ้โห สิบหกเองนะลูก โอ้นี่ครับพี่น้องชูนิ้วหน่อยชูนิ้วหน่อยชูนิ้วหน่อย
อ่ะ อ่าช่วงนี้ รางวัลน้ำใจครับเริ่มลุยกันออกกันแล้วครับทางนี้ก็ล้วงไหครับเนาะ
เอาดิครับพี่น้อง ครับ ร้องเพลงไม่เป็นเลยเหรอ นึกว่าร้องเป็นไปออดิไปออดิชั่นหน่อย
มาทำบุญช่วงค่ำคืนครับเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้น
สวยสวยสวยเอาเอา
ซื้อคูปองซื้อบัตรหนึ่งใบครับรับได้หนึ่งชิ้นครับเนาะ
เอาพี่น้องรถหมอลำมามาเลยนะพี่น้องเด้อ
หรือกติกาง่ายๆครับซื้อบัตรซื้อคูปองเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับพี่น้อง ว้ายเด็กหน่อยสิบหกปี
ก็นำขันที่มีนามบัตรสองใบครับเนาะถือไปหาคณะกรรมการของเราครับ
สวยสวยสวยน่ารักน่ารักน่ารัก นี่ครับพี่น้องสถานที่เอา
การของเราตกแต่งไปแล้วให้กับคณะกรรมการตัดเท่านั้นนะครับเออ
อย่างที่ผมมาเพื่อจะ เพื่อจะ เงินน่ะเข้าการกุศลสร้าง
หากท่านบัตรถือว่าสละสิทธิ์ครับ
อ่าเมนรู้ใหม่นะพี่น้องนะเพราะว่าอันเก่ามัน
แล้วก็ถือบัตรในไหใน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 
อันเก่ามันสุดโทรมนะพี่น้องเนาะนี่เอา
ในขันตรงนั้นถือไว้หนึ่งใบครับเพื่อให้คณะกรรมการ
บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทพี่น้องพันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไปเอาจับรางวัลเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วคืนบัตรด้วยนะครับเนาะคืนบัตรคืนคูปองให้ด้วย
เอาพี่น้องครับนี่ โอ้ยคุณงานหลายครับ
ขอขอบคุณโรงทานต่างๆครับเนาะว่าใจสุขีหรือว่าโรงทานต่างๆหรือว่าโรงทานจากหลังคาเหล็กหลังคาเหล็กรางแน่นอนครับก็ตั้ง บ้านของเราแปดหกเก้าครับโรงงานใจมาครับบริการอุปกรณ์หลังคาเหล็กอย่างดีมาตรฐานนะครับที่จะสร้างบ้านหรือสร้างหอพักหลังใหม่ครับได้
นี่ครับสถานที่
หลังคาเหล็กขอบคุณครับ
พี่น้องครับผู้ใดผู้ท่านเขาคุมเขาได้นะพี่น้องเด้อวันเดียวน่าจะร้อยสิบเก้าบาทนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฟังเพลงนะพี่น้องอย่าลืมฟังเพลงบอดนะพี่น้องหักน้องในสองเมาดัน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 แช่แช่แช่นะพี่น้องเนาะผู้ใดเขาคุมเมามาเมาแล้วสองสามสี่กะโอเคครับผู้ปัญหาผู้ใดผู้ท่านเขาคุมกับฟ้าเขาพี่น้องเนาะ เย็นนี้พบกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงพี่น้อง วัดวังหินนะพี่น้องเด้อบัตรราคาหนึ่งร้อยพี่น้อง ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวเอาคลิปนี้ฝากไว้สนิทคลิปหน้าทุกคนไหมครับ เบื้องหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่าวตุ้ยครับ
สวัสดีครับบ่าวตุ้ยมันบอกว่าแม่นแอดมินเนี่ย ผู้สาว คือบอกคอยเนี่ย
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สนิทคลิปหน้าพอกันไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ